คนก็งามจบเจือบ่เฮือนมันคือหกแท้
โอ้ย มาเว้าเป็นตาบ่เฮ็ดให้กินแท้เนาะ
หกแท้แม่ยายเฮือนเจ้า
เอ้าพ่อใหญ่
โอ้กำลังกวาด
เออ
เอา
พี่สั่งอะไร
สั่วอันนี้ให้กินแน่
โอ
ซื้อมาแต่แมคโคร้มื้อวานนี่
บ่พ่อใหญ่โอ้
เออ
ไปซั่วบ่
เอาสิ เออยำมาละเอาแซ่บๆ
โอ้ได้ได้พ่อใหญ่ แปลว่ามันคือ ต้องเป็นข่อยเฮ็ดล่ะบัดนี้
เจ้าเฮ็ดแซ่บแม่ใหญ่
เจ้าคือบ่หัดเฮ็ดกินเองแหน่พ่อใหญ่
ฮะ ข้อยเฮ็ดอาหารอีสานบ่เป็นข้อยเฮ็ดเป็นแต่อาหารไทย
โอ้ยเออเออเออซะ
เออ ให้ข้อยหาหยังให้บ่
ว้ายหัวเซ็งไข่ใบบักขี้หูท้ามาโหลดพ่อใหญ่
โอ้โอเคโอเค พอตัดในหญ้านี่หกกระดอ
โอ้ยอย่ามาจมเถาะเอื้อนหมู่น่ะ
ทางขึ้นทางลงก็ยากเนาะ คนก็งามจบเจือบ่เฮือนมันคือหกแท้
โอ้ย มาเว้าเป็นตาบ่เฮ็ดให้กินแท้เนาะ พ่อใหญ่ก็ใส่ แต่เฮา โอ้ย มื้อหน้าสิเฮ็ดเค็มๆซะบ่ แต่ก็ดีคือกันแหละ บ่ได้เสียเงินซื้อกับข้าว <laughs> เข้าทางเขาเลย ไปจกไข่มา เจอขี้หมา ยังเหม็นติดมืออยู่ แต่น่ายค่ะ ดีเลยล่ะ อืม อู้ เอ้า
เอา
โอ้
ตะไคร้ครับผักแพรว
หัวเซ็งไข่ ผักแพรวโอ้
เออ อู้
สุดยอดพ่อใหญ่ หอมคัก
เออ ผักแพรว
มา มาแต่เฮือนบ่
มันแต่ของอา
โอ
ไปร้อย้เอาของอามา
โห มักร้อยคือกันเนาะเจ้าก็ได้
ถ้าเจ้าผ้าข่อยร้อย
ว้าย มาสร้างว่าถ้าจะข้าวเด้อฮักกะดังไผ
ไปกันเด้อ ได้ได้เออ
ไปหมุนไปเนาะ
ทางลัดทางลัด
หมุนไปทั่วทีบทั่วแดนมักหมุนค่ะ ซอสฝาเขียวกับผงชูรสนะคะ เมื่อกี้ใส่ปลาร้าลงไปแล้วลืมถ่าย <laughs> ใส่ปลาร้าลงไป ซอสฝาเขียวแล้วก็ผงชูรส
ก็ดูท้องฟ้า
หอมค่ะ
แล้วล่ะไปแม่ใหญ่
โอ้โหยมาไวค่ะนอนแล้วแล้วพ่อใหญ่
อู้เป็นตากินคักเนาะ
อืม ชิมเบิ่งก่อน
กินบ่แม่ใหญ่
เออ
กินกินเอาที่เขามาพร้อมแล้วบัดนี้
อืม เผ็ดจาง ใส่เกลือเนาะ
อืมใส่เกลือจักหน่อยแม่ใหญ่
เผ็ดเด้เผ็ดละบ่
เผ็ดใส่อีกจักหน่อยแม่ใหญ่ ขนาดยังบ่ทันได้พอเครื่องยังแซ่บแม่ใหญ่
บ่ ปรุงไปชิมไปนั่นแหละพ่อใหญ่
อืม อืมพอแล้วน้ำปลา
เนาะ อืมแซ่บแล้วบัดนี้พ่อใหญ่
อืม แซ่บอีหลีแม่ใหญ่ หมาเงินเจ้าหลายเนาะ
อืม
พอดีแม่ใหญ่ข้าวคั่วใช่หรือบ่
พอดีเนาะ ใช่แล้ว
อืมพอดีแม่ใหญ่
ไปสั่น
หาหม้องเก่าเด้อ
อืม